คนอะไร เฮ้ยยกว่ะเฮีย ได้นะทุกคนสองร้อยหนึ่งเมตร เสียงโคตรเต็ม โอเคครับก็อยู่ช่อง YouTube ติ๊ก เต๋อนะครับวันนี้ผมมา test เท่าไหร่อะไรบอกเขาไป
เมตรหนึ่งร้อยหนึ่งเมตร
ฮะหนึ่ง
เอ้ยสองร้อยหนึ่งเมตร
เออสองร้อยหนึ่งเมตรนะทุกคนร้อยสิบไอส่งส่งอะไรนี่
ส่งส่ง
เอา ส่งเชงเออ แต่ว่าเคยล้างถนนไหม <laughs> ก็กองส่วน ซื้อที่หูคือจังเอง ล้างถนนจริงๆนั่นนี่เคยระเบิดท้ายด้วยคันนี้ถ้าใครอยากให้ระเบิดท้ายคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ ทำไปล้างด้วยส่งมาคร่าวๆประมาณนี้ท่อเทมด้วยส่งให้ผมได้นะครับ โอเค รถน่าจำเลยสุดเลย ได้นะทุกคนเดี๋ยวฟังเสียง
ท่อฟิวนะครับท่อฟิว
ฮะท่อฟิวด้วย
ท่อฟิว
มันออกคอท่อใช่ไหม
ใส่
เดี๋ยว เป็นไรเราสองได้สองร้อยหนึ่งเมตรเนาะรถทำมาแล้ว ทำเครื่องนะคันนี้เล่นหอมด้วย <laughs> ลูกเท่าไหร่นี่ เดิมแคมเหรอ
อืม
เล่นหอมเหรอโอเคฟังเสียงหน่อย เฮ้ย นิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วยแต่ว่าไล่ไล่ไล่มาดีแล้วนะทุกคน สเตอร์เท่าไหร่
เท่าไหร่
นับบอลเลยสเตอร์เท่าไหร่
ฮะ สามสิบครับ
สามสิบนะทุกคนเออว่ะพอดีเลยแหละ โอเคเดี๋ยวลองลองเลยไหม ประมาณนี้ทุกคน
โอ้ยเอ้ย ได้บ่
อ่ะเอาเลยเลยต่อครับ เสียทียูนะทุกคน
ทางไหน หุ่นบ่ทางหุ่นบ่
หันหันหันทอไปทางไหนล่ะ
ทางไหนวะ
ดีมามา สองเดี๋ยวกี่สองร้อยหนึ่งเมตรเท่าไหร่วะ สองไปอยู่ทางหนุนนี่ เอาหุ่น เดี๋ยวสองร้อยหนึ่งเมตรฮอนนี่ คิวคิวไปอยู่หุ่นหุ่น
โอ้
เอาขี่ไปนู่นก่อนออกออกนู่นเลย โอเค
เออเอาไปหุ่นบ่
เออ
เอาไปใส่
ฮะ
เอามันนะพุ่น
ออกบออยู่หุ่นออกมาพี่สองร้อยหนึ่งเมตรพอดี ลองเทสดูนะคน <laughs> ทำเครื่องมาแล้วคนคันนี้ เดิมแคมนะทุกคนแต่ว่าไล่ลองไล่สองร้อยหนึ่งเมตรดูสเตอร์ที่เท่าไหร่ สิบห้าสามสิบหรอ ยี่ ประมาณ สองร้อยหนึ่งเมตรเท่าไหร่วะเซเน็กประมาณพอถึงนู่นเหรอ
ครับ
เฮ้ย <laughs> อาซิมิน คนอะไร เฮ้ยยกว่ะเฮีย ได้นะทุกคนสองร้อยหนึ่งเมตร เสียงโคตรเต็ม เออมีมา เครื่องน่าจะหลวมเลยมั้งเลย เพราะว่า เฮ้ยอะไรหลุดอะไรหลุด อะไรหลุดดู ของเล่นนะทุกคนของเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงโอ้ คนแตกคนแตกเราเมื่อกี้
ใส่ครับ
เสียงเสียงมาเต็มอยู่ไหม
จาก
เออว่ะมาได้อยู่นะขี่กี่เกียร์สามเกียร์เหรอ
ใส่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขับช่วยผมว่าสับเกียร์เร็วยังไงเออตื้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 อเหยียบเกียร์เลยตื้อตื้อตื้อต่อไป เอาอีหลีเอาทางนู้น
เนี่ยก็ต้องดัดบ่
เริ่มจากทางนู้น ฮะ
เป็นไง
บอหมายถึงแบบว่า ออกมาตื้นตื้นตื้นแล้วก็ตื้อแล้วก็เหยียบเกียร์ลงเลยไม่ต้องท้ายให้มันหอดรอบ
โอ้
แต่ว่าเหยียบลงเลยออกมาตื้นตื้นตื้นแต่ก็เหยียบตื้อตื้อ
ก็หอยดูวะ
บอให้สเตอร์มันใหญ่อยู่
หอยจังเลย
เอา
เอ้า
สเตอร์มันใหญ่อยู่เอาลองดูทางหลังเลยจะมาเป็นไง
เป็นไงวะ
ลองอีกรอบนะทุกคน ฮะ
คนอยู่ไหน
เรียว เออทางเขาก็ได้ สามสามเกียร์พอเลย สามเกียร์ ไม่ต้องทำเกียร์สี่ เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้อยู่เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคนพ่อ ลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคน กลัวเขามาด่าเพื่อนอะไรทุกคน ตอนนี้พ่อ เดี๋ยวให้สัญญาณนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวให้สัญญาณหน่อยดิ ให้สัญญาณหน่อย คนไหน ตายแกเปล่า เฮ้ยเร็วอยู่ แกเปล่า ได้แล้วทุกคน ก็ประมาณนี้แหละยกล้อเอ้ย ได้อยู่นะ
เอาแก้มาถือจริง
ได้ได้เดี๋ยวพอเลย ก็ประมาณนี้แหละทุกคน
ไอ้ สับประสาน
ก็ตอนนี้ทุกคนก็ประมาณนี้เลยคนอะไรด้วยสับเกียร์ไม่เข้าเหรอฮะหรือว่าหรือสับไม่โดน
สับไม่ถือครับ
สับไม่โดนนะทุกคนขออภัยด้วย แต่เร็วอยู่นะเนาะทีเดียวเสียงเต็มจัด กล้องกล้องเลดกล้องเลดยาวมา กล้องเลดยาวนะทุกคนเออไล่จริงๆว่ะ สองร้อยหนึ่งเมตรจริงๆกล้องเลดยาวด้วย กองมาในทุกคนเทสออกตัวสองร้อยหนึ่งเมตรนะ อันนี้ก็เดิมแพมนะทุกคนแต่เสียงมาเต็มจัดนะนึกว่าห้าสาม เดี๋ยวจะลองกับคันไหนดีวะคันนี้ไหมทุกคน <laughs> ฮะ ไว้สตาร์นี่สเตอร์เล็ก <laughs> ต่อให้เขา โอเคก็มีเพียงเท่านี้แหละเสียทิวเนาะเราชม อี พี ต่อไป กี่เมตรดีห้าร้อยเมตร หวังว่าจะสุดอยู่นะ โอเคเดี๋ยวพอดาเราส่งรถประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครอยากให้ระเบิดท้ายคอมเมนต์มาบอกนะขอสองร้อยไลค์ โอเคนะทุกคน ไปเสียทิวบายกล้องนะ โอเค